มาถึงบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องเฮ็ดนะคะ ก็คือไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าเรามาจากใดจากใดเขาสิได้รับทราบไว้นะคะ อากาศตอนนี้ ปอยก็กำลังสิย่างไปบ้านหมู่ สมาคมเอิ้นโตแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮ็ดหยังกินกัน กินข้าวแล้วล่ะ อีกแล้วนะคะ อยู่กับบรรยากาศหลังเขา นี่เห็นไหม เห็นเขาปะ หลังเขาบ้านปอยอีกแล้วค่ะ อากาศดีนะคะ ตอนเย็น ตอนแลงก็เริ่มสิหนาว ตามละ ตามละ ไปค่ะ <laughs> เลาะค่ะ เลาะ เลาะ เลาะ
เอาแม่นตกดินกับไปโลด
กินกับไปโลดใช่ไหม เขา ภูเขาล้อมรอบ
มาเบียร์
มึงก็ล้างนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้า อย่างไรกันสีดำเนี่ย
จับ แล้วมึงก็สีดำคือกัน พี่ฝนก็สีดำ
เมื่อกี้กูดึงออกอะ เออ มืดไร ไปประมาณ
แล้วมาตอนไหนเนี่ย
จักแม่มัน
มาโทรมาเลยติ
กูโทรไปหาว่า กูบอกมันซื้อหมูกระทะมาห้าชุด กูเมาเหล้าเนาะ มึงเป็นบ้าติ เอามาเลยห้าชุด เอาเตามานำ บอกว่ามึงซื้อมอไซค์ด้วย บอกเอาเตามานำสองชุด หมูกระทะมาห้าชุด มึงเป็นบ้าติ เออ เอามาที่กูเลย
แล้วโทรมาอีกบ่นี่
แล้วกูโทรไปบอกว่าต้องซื้อมาแล้วว่ากูสั่งมา
โอนหยัง เขามีผู้ดูแลแล้ว เจ้าไปดีคนหนึ่ง จะลงวิดีโอแล้ว นะ
ย่านภาพหลุดเตะ ย่านภาพหลุดเตะ
งานนี้ โอ้ งานนี้ไม่ผิดได้ไง
ฟักหมูอยู่บ้านงานค่ะ เมาก็เมาแต่มาฟักหมูต่อ นี่ค่ะ พามาเบิ่งบักม่วงบ้านปอย หล่น หล่นเกลื่อนกลาดเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ มันหล่นเองค่ะ เห็นบ่คะ นู่นพี่สาวเก็บไปทิ้งนู่น เก็บทิ้ง โยน โยน โยนทิ้งค่ะ นี่ นี่ค่ะ พูนน่ะ พูนน่ะ มะม่วงร่วงทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเน่า มันก็แตก เนี่ย อันหล่น เน่าคาต้นค่ะ กินไม่ได้เลยสักหน่วย อุ้ย กินเบิ่ง เอาจำ
จำเลย
รีวิวหน่อยค่ะ แซ่บปะคะ
ตัวหมากู
ก็คือจอยแหละ
หัวกระฟู
ปลาร้าผัด นี่ค่ะ มาบ้านก็อยากกินจี้ปูอีกแล้วค่ะ ไฟดับนะคะ ตอนนี้ต้องใช้ไฟฉายส่อง ไฟดับค่ะตอนนี้ อยากกินจิปูมากเลย แล้วตอนนี้คอปอยก็เป็นแผล กินหยังก็บ่แซ่บ เอามันลงไฟ เอ้ยบาปเด้อแนวอยู่แนวกินเด้อ ไฟมันแรงเกิน
โอ้ไม่ได้เอาเต็มแพ็คไปนะนี่ไปขัดบอก บอกให้มันใส่ใหญ่ขนาดนั้น
นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็กำลังมาสรงน้ำธาตุกระดูกยายนะคะ ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายอยู่ในนี้หมดเลยไหมแม่
อยู่นี่แหละ
อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ย่าอยู่วังทรัพย์เจริญ ตายายอยู่นี่
ตากับยายอยู่นี่
ลุง
เกิดมาบ่เคยเห็นหน้าปู่ย่าตา เคยเห็นแต่หน้ายาย เกิดไม่ทัน แม่คลอดออกมาช้าเกิน เออ พ่อกับแม่ให้มาช้า
เกิดช้าโพดเตะ เอาเกิด
นี่ค่ะ อันนี้โดนแล้วค่ะ
ตายาย
จนปลายหักไปแล้วค่ะ เออ มัน
นะ เอานั้นนะ ส่งมาโน้นในกระแป้งนะ
ไหนลุงน้อยลุงลีอะ ไปอีกค่ะ เดี๋ยวไปธาตุลุง ธาตุลุงตรงโน้นเยอะมาก แล้วเขาจะไปสรงน้ำพระในวัดต่อค่ะ แก่ฮ้าง <laughs> รถซิ่งพ่อ รถซิ่ง มาแนะนำครอบครัวให้รู้จักค่ะ ทางไหนนี่เป็นลุงค่ะ สวัสดีคุณลุงสิคะทุกคน <laughs> หยอกๆ เดี๋ยวไปสรงน้ำลุงเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปพาเข้าไปในวัดค่ะ
ว่าเขาอาบเขาช่วยเพิ่นแล้วล่ะ
เข้าบ้านกัน เห็นหนูบ่ล่ะ
เห็น
ตะขบอยู่วัดค่ะ ตอนน้อยๆ นี่พามาเลิกเรียนนี่มาปีนต้นตะขบ กินทุกแลงเลยนะ
เห็นแจ่มดี กิน
รู้จักหมากตะขบไหมคะทุกคน หนูจะเอาให้ดูนะ นี่ นี่หมากตะขบ หวานมาก แดงทุกเม็ดอะ
เออแจ่ม แจ่มดี
แบบนี้กำลังหืมนะคะ
กำลังหืม
หวานเหมือนกัน
แซ่บหลายเด้อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel
เอาทัพพีไปไว้ไหน
นี่ แม่ครัววันนี้มีแม่ครัว3 คนนะคะ ให้อย่างคะแม่ครัวหยี่
น้ำยาป่าค่ะ
หอมปลาแดกหอมมาก เดือดบดๆเลยค่ะปลาดุก2 ตัว เดือดบดๆเลยค่ะ ดูแม่ครัวอีกคนนึงนะคะ
ตาย
ปลาดุก
ปลาดุกหางซี่
ยังโหดเพชรฆาตของเขา มันยังหลาย มันไปยังหลายค่ะ
ปลาก็บ่ตายนะจ้ามาให้กัน เด้อ
เพชรฆาตฆ่าปลา
ที่เปื่อย
อีกจักน้อยก้อนโตใหญ่ เศษมันกระตุก ก็เหมือนคนแหละป๊อปเส้นมันกระตุกธรรมดา
ใช่เหรอปลาร้าจะใส่อีกไหมเนี่ย
ใส่อีกอยู่ปลาแดกนัวนัวค่ะหอมมาก เดินตะตำสุ่มตำแซ่บวะยี่
ปอบรับประกันว่ามันจะกระโดดออกหมอป่ะ
เออมาโดดดอกอ่ะครับมาดูครับว่าจะกระโดดหรือเปล่า
บอยทุกอย่าง
น้ำมันตายแล้วใช่
เอา
ชีพจรมันอ่อนแล้ว เออ
เย่บอกว่า ยายมองอันนี้
หอมมากค่ะปลาดุก2 ตัวนี่ยังคะ
หั่นหอมค่ะ
หั่นหอม ระหว่างหอมกับยี่อะไรหอมกว่ากันคะ
ยี่สิจ๊ะ
นี่ไม่เคยยอมแพ้นะคะจุดๆนี้ พอซิมแล้วแซ่บเลยต้มปรุงยังเลยแซ่บเลยอ่ะ เปิดไม่ได้หนูจะไปไหน จ๊ะเอ๋ ใครวะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องอะไรคะ น้องยังอายเฉย
คืออีเล่นเนี่ยนะไม่เล่นลูกไม่เล่น
เล่นไม่ได้นี่เล่นไม่ได้มันใหญ่ปลาดุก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  อีกตัวนึงอยู่ในหม้อเดี๋ยวเราเปื่อยจังน้อยก่อน นี่ค่ะปลาดุก2 ตัว
ไม่ใหญ่แหละ
ลงมาแล้วนี่เนาะ เสียว แม่ครัวแค่ปลา
ปลาฮ้อนมาก ไม่รู้ เอา
บ่จางดอก
เห็นแต่หัว
มันดีกับร้อนนั่นแหละ โอ้ย
ปลาร้า
คงกินได้
พอแล้วลูกไม่กินเยอะหรอกมันเป็นปลาร้าลูก
หายแล้ว
เหยียบไปอีก จะพาเปลี่ยนเบิด
ไปนี่ไปฝุ่นไปเอาอย่างไปกิน
บ่เอา
อย่าเล่นอย่าเล่น
ตอนนี้ไปฝากบักหมู
ลมดีดีที่บ้านว่ามีฮอดลม เหมือนฝนนี่ตกเลยอะ
เมื่อวานตกบ่วะ
เส้นได้ไหม แม่ยังเผ็ดเลย เราได้เอามาเอง
กินเผ็ดได้ดีกว่า
เอายังไง
เอาให้ขาลาย ตับเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมอยู่
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่ก็ของยี่มันบ่
69 บาทผมก็สั่ง
ของยี่เท่าไหร่นะ เหมือนไอ้ครีมผ้า